วันที่ 9 พฤษภาคม 2515 ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์บ้านหนองเขาแมวหมู่ที่ 7 ตำบลโพไซงาม อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร นายสุริยัน กาญจนศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร เป็นประธานเปิดงานสืบสานประเพณีวัฒนธรรมบุญขนมจีน โดยประเพณีดังกล่าวชาวบ้านหนองเขาแมว ได้ปฏิบัติเป็นประเพณีมาช้านานของเดือน 6 ในทุกๆปี เป็นการสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามให้ลูกหลานได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันไป โดยงานบุญขนมจีนดังกล่าวเป็นงานบุญกลางบ้านที่เกี่ยวกับกรรมวิธีการทำขนมจีนในสมัยโบราณ มีขั้นตอนกระบวนการทำหลายขั้นตอน ซึ่งต้องใช้ความสามัคคีกันในหมู่บ้าน โดยฝ่ายชายเป็นผู้จัดหาวัสดุอุปกรณ์ในการทำ ส่วนฝ่ายหญิงที่เป็นแม่บ้านจะมานั่งล้อมวงจัดทำส่วนประกอบน้ำพริกน้ำยา โดยบุญขนมจีนจะเริ่มจากการจัดเตรียมแป้งข้าวเจ้าใส่ผ้าขาวบาง หมักแป้งเป็นเวลา1คืน เมื่อรุ่งเช้าชายในหมู่บ้านจะนำแป้งมาตำด้วยสากมือในครกขนาดใหญ่ ตำสลับเปลี่ยนกันไปจนแป้งเละ จากนั้นนำมาใส่ภาชนะใช้เครื่องบีบให้เป็นเส้น ลงบนกระทะใบบัวขนาดใหญ่ที่มีน้ำต้มเดือด ทิ้งไว้สักครู่ให้แป้งสุกดีได้ที่ จากนั้นแม่บ้านจะใช้ตะแกรงไม้สอนเส้นขนมจีนออกจากกระทะไปแช่ในน้ำเย็นสักครู่หนึ่ง ก็จะใช้มือจับเส้นขนมจีนแล้วมาเรียงเป็นหัว หรือรูปแบบขนาดต่างๆที่ต้องการในตะแกรงไม้ เท่านี้ก็เป็นขนมจีนโบราณ สามารถนำไปรับประทานกับน้ำยาปลาช่อน น้ำพริกถั่วเหลืองหรือแกงเขียวหวานแล้วแต่ความต้องการ ที่สำคัญต้องรับประทานควบคู่กับถั่วงอก หัวปี ใบกระถินอ่อน ถั่วฝักยาวและใบแมงลัก ล้วนเป็นพืชสมุนไพร เพื่อนำไปทำบุญถวายพระสงฆ์ที่นิมนต์มาทำบุญกลางหมู่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนจะร่วมกิจกรรมอื่นๆ ซึ่งพิธีการทำขนมจีนทำบุญกลางบ้านในครั้งนี้ ชาวบ้านต้องมีความสมัครสมานสามัคคีร่วมมือร่วมใจกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน จึงจะทำให้ขนมจีนสำเร็จได้ เชื่อว่าเมื่อรับประทานขนมจีนรวมๆกัน จะทำให้วิถีชีวิตชาวบ้านหนองข้าวแมว มีความสามัคคีกันยืนยาว ประกอบอาชีพเจริญรุ่งเรือง โดยประเพณีดังกล่าวจะจัดขึ้นเป็นประจำในทุกปี ชานพงษ์พุ่มพึกถ่ายภาพ คณะกิจมัชฌิมา ทีมข่าว Phichit Live News รายงาน